เวชศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออนซิลิฟิวเจอร์มาส่งท้ายนักลงทุนในตลาดหุ้นไทยส่งท้ายปีด้วยกันตรงนี้กันนะฮะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะส่งท้ายปีอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่พี่ม่อนสรุปนะคะว่าตลาดหุ้นในฝั่งโซนเอเชียที่เกี่ยวข้องกับทางด้านไฮเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ถือว่าสร้าง index ได้ดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำไปนะคะในตอนนี้
ถูกต้องครับ
<laughs> ตลาดหุ้นไทยแล้วคะคุณจุ้ยก็ถือว่าเป็นยังไงคะ
ก็สำหรับหุ้นไทยนะฮะณวันสุดท้ายวันนี้นะของวันทำการของปี หกสาม นะฮะก็ต้องเรียนว่ากลับมานะฮะ ตรงจุดนะฮะจุดที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเปราะบางนะอยู่พอสมควรเลย นะฮะสำหรับวันนี้นะโดยเฉพาะดัชนีเซ็ตนะฮะซึ่ง วันนี้เนี่ยนะจะสังเกตเห็นว่าถึงแม้ว่าโดยส่วนใหญ่นะฮะเอเชียเนี่ยจะ ปิดบวกนะฮะแต่ว่าบ้านเรานะฮะปัจจัยภายในประเทศนะด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะฮะแล้วก็ พอ เราหันกลับมาดูนะดัชนีตลาดหุ้นบ้านเรานะก็ถือว่าได้รับผลกระทบนะอยู่พอสมควรและวันนี้เนี่ยนะความหมิ่นเหม่นะที่ผมอยากให้ทุกท่านนะได้จับตานะคือดัชนีเซ็ตครับนะฮะ ดัชนีเซ็ตนะบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จุด นะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนนะของรอบนี้นะครับถ้าไม่หลุดนะมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อได้ นะฮะแต่ถ้าหลุดนะครับก็มีโอกาสปรับตัวลดลงนะนั่นหมายความว่าชุดนะที่เราเห็นการ rebound ตัวนะครับนะช่วง สัปดาห์นะสัปดาห์ที่ผ่านมานะตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะก็อาจจะหมดแรงนะก็เป็นได้นะวัดกันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จุด นะครับส่วนหนึ่งนะก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยนะหุ้น Big Cap นะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ขนส่งนะกลุ่ม property แล้วก็กลุ่มพลังงาน นะครับก็ถือว่าลากดัชนีลงนะครับผมก็ถือว่าเป็นหุ้นกลุ่มใหญ่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องโอ้โห จับจับตาดูนะฮะชนิดที่เรียกว่า จนถึงช่วงท้ายตลาดกันเลยทีเดียวครับพี่ม่อน
อืม ค่ะในช่วงท้ายตลาดนี้อัตราการเหวี่ยงของอินเด็กซ์ก็ยังสูงสุดอยู่ใช่ไหมฮะ
สำหรับดัชนีเซ็ตนะครับก็ยังถือว่าเหวี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับใน time frame daily เนี่ยนะฮะก็สามารถเหวี่ยงได้ถึงประมาณสักสามสิบจุดนะครับแต่ถ้าเป็นใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะภายในวันก็ก็ถือว่าสูงนะฮะชั่วโมงหนึ่งสามารถเหวี่ยงได้ประมาณสิบสองจุดครับผม
ค่ะต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะทุนแท่งต่อแท่งสิบสองจุด
ใช่ครับ ครับ
อืมค่ะค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นในเรื่องราวของภาพการลงทุนในช่วงต้นปีก็สอแววว่า
ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ บริหารเงินดีๆบริหารเงินดีๆนะฮะอย่าไปไปเบสอะไรที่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 มั่นใจจนเกินเหตุนะฮะถึงน่าสำคัญเลยต้องบริหารเงินดีๆครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจุดไหนที่ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะก็ค่อยๆหยอดเงินไปนะฮะหรือเล่นไม้เล็กๆก็พอนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะทนนะต่อแรงเหวี่ยงนะของตลาดนะช่วงนี้ นะซึ่งซึ่งมันก็ยังคงเหวี่ยงค่อนข้างแรงอยู่ครับผม
อืม ค่ะค่ะ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตลาดส่งผลความอ่อนไหวตอนนี้เองในส่วนของ ที เอฟ อี ซี ได้มีการประกาศปรับเพิ่ม Margin ใน เซ็ต ห้าสิบ Future อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Effective วันที่ ห้า เดือนมกราคม ต้องเติมเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบห้า บาทนะฮะ
ครับผม
อืม ต้องเติมเงินขึ้นมาอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งสัญญานะคะนักลงทุนสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future นั่นเองค่ะ อืม อ่ะ ก็ <laughs> โอเค ถ้าสถานการณ์แบบนี้จะแนะนำในเรื่องราวของ เซ็ต ห้าสิบ Future อย่างไรคะ คุณจุ้ยค่ะ
ก็สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะที่เราคุยกันนะใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยสุดท้ายจนแล้วจนรอดก็ไม่รอด
ไม่รอด <laughs> ค่ะ
นะก็หลุด เก้าร้อยสิบแปดจุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันหลุด เก้าร้อยสิบแปด มาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะสังเกตเห็นว่าก็สามารถที่จะเอ่อล่วงมาอีกเนี่ยได้โอ้โหเกือบเกือบสิบจุดกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าความผันผวนนะต่อชั่วโมงของเขาเนี่ยอยู่แถวประมาณสัก เจ็ดถึงแปด จุด นะครับนะตอนนี้อยู่ที่ เก้าศูนย์เจ็ด นะใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็นิ่งๆไปก่อนนะฮะไม่ไม่ทำอะไรละหลังจากที่โดน stop ไปแล้วนะครับส่วนใน time frame daily นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยนะฮะมาวนเวียนแถวๆ stop loss นะฮะวันนี้เนี่ยไปทำ low ที่ เก้าศูนย์สี่ แต่ว่าจุด stop loss ขา long ของเราเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้า จุดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างที่ผมบอกไปนะฮะไอ้เจ้าตัวเซตเหมือนกันนะฮะก็ส่งผลมาถึงเจ้าตัว เซ็ต ห้าสิบ Future คือ เอส สองหนึ่ง ของเราก็วนเวียนอยู่แถว ใกล้ๆจุด stop loss คือ เก้าศูนย์ห้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูช่วงท้ายๆตลาดแล้วกันนะครับว่าจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับแต่พอถ้าสมมุติว่าเราลองไปมองดูใน ยกขออนุญาตย้อนกลับนิดหนึ่งนะไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะไปดูไล่แท่งดูซิว่ามีแท่งไหนเนี่ยต่ำกว่า เก้าจุดห้า หรือยังก็ก็ยังนะครับยังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ต้องลุ้นกันช่วงท้ายตลาดกันเลยครับผม
ลุ้นกันช่วงท้ายตลาดไปเลยนะคะ
ครับ
ท้ายตลาดก็ยังอยู่ห่างจากโลแท่งนี้นะคะ แต่ยังเป็นโดจิบางๆ โดจิกากบาท บางๆ
ครับ
กากบาทบางๆนี้ดูชัวร์ไม่ชัวร์ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงเห็นไม่เห็น
แท่งโอเคถ้าถ้ามองสองแท่งล่าสุดที่ไม่มองแท่งปัจจุบันนะแท่งปัจจุบันเราไม่รู้นะว่ามันจะจบอย่างไรนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเอ่อมองสองแท่งล่าสุดที่เป็น
ค่ะ
time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับก็เอ่อก็ต้องบอกว่ามันมีการต่อสู้นะกับราคาแถวๆบริเวณใกล้ๆกับจุด stop stop loss ของเราเนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามันไม่หลุดนะมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันมีโอกาสที่จะ กลับตัวไปทางไปทางด้านบนได้นะฮะแต่ว่าอาจจะ กลับตัวได้ไม่แรงเท่าที่ควรนะฮะ กับเวลาที่เหลืออยู่ณตอนนี้ครับ
อืม ค่ะค่ะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะคะนักลงทุนค่ะ แท่งสองแท่งสองชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังเป็นแรงสู้ โดจิคล้ายๆกันอยู่นะคะอืม โอเค แต่แท่งวันนี้แท่งหนึ่งชั่วโมงยังไม่มี มีแท่งไหนหลุดหลุดบ้าง แท่งแท่งเมื่อกี้หลุดใช่ไหมฮะ หลุด เก้าศูนย์ห้า
ยังไม่หลุดครับยังไม่หลุดฮะเอ่อปิดเอ่อปิดที่เก้าศูนย์เจ็ดครับแท่งแท่งก่อนหน้าที่ปิดไปเก้าศูนย์เจ็ดครับ
อ๋อเอาปิดปิดอ่ะเวลาแต่ไส้มันทะลุลงมานะ ไส้แตกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่เสียวเสียวอยู่เหมือนกันครับผม
ตายละตายละ เก้าศูนย์เจ็ด นะคะทุนอ่ะ
ครับ
ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้าฟิวเจอร์นะคะ ใครที่เทรดสั้นๆ time frame หนึ่งชั่วโมงหยุดไปเลยนะ ส่วนท่านที่ถือสถานะทางด้าน time frame day จุด stop loss ก็คือ เก้าศูนย์ห้า ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ นั่นก็สถานการณ์ฟิวเจอร์ยังหน้า ลูกผีลูกคนอยู่นะทุนนะฮะ ยังไม่ออกหน้าไหนในตอนนี้นะฮะ แต่ตัว indicator ต่างๆเป็นยังไงบ้างฮะ เงยหัวขึ้นบ้างยังฮะ
ครับ ถ้าสมมุติว่าดู indicator ต่างๆผมยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะส่วนใหญ่เขาก็จะชอบดู slow stochastic กันนะครับซึ่ง
อ๋อ
ก็ก็ยังไม่เห็นอาการการตัดขึ้นนะครับผม
โอเค
ยังยังไม่เห็น
อ่าอ่า เหตุการณ์นี้ ถ้าหากลบเดลต้าออก index ก็ต้องควรที่จะอยู่ สี่พันสี่ร้อย ต้นๆ ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเราดูในแต่ละวันนะฮะดูในแต่ละวันเนี่ยเอ่อเจ้าตัวเดลต้าเนี่ยมันจะส่งอิทธิพลนะฮะต่อดัชนีเซ็ตเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบจุด
ค่ะ
นะฮะประมาณสิบจุดนะฮะต่อวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลบออกไปนะฮะมันก็ต้อง อย่างน้อยเนี่ยมันต้องลบลงไปเนี่ยประมาณสักสิบจุดถ้าถ้าดูจากราคาวันนี้นะครับ
หมายความว่า index ก็ต้องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
ถูกต้อง แต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะไอ้เจ้าจุดแถวๆหนึ่งสี่ห้าสองนะที่ผมบอกให้ทุกท่านเฝ้ามองดูนะฮะมันก็เอ่อไม่ไม่ได้ตัดเจ้าตัวเดลต้าออกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูมัดรวมกันไปเลยครับ
ถ้ามัดรวมกันแต่ว่าในส่วนของตัว S นี้มันมันกดลงไปแล้วนะ
ตัวตัวไหนนะครับ
ตัว Series S Future กดลงไป สิบสามจุด
ใช่
คือเซ็ตมันลบห้า
ครับ
แต่เซ็ตห้าสิบมันลบ
ครับ
สิบสาม ถูกต้องไหมฮะ ไม่รวมเดลต้า สิบสามลบห้า
ครับผม ก็เป็น
ไม่รวมเดลต้า
เจ็ด ประมาณหก
<laughs>
ประมาณหกหรือเจ็ดครับผม
ลบเดาเดา กะกะ
ครับ
ตอนนี้ตัวฟิวเจอร์อยู่ที่ เก้าศูนย์แปด นะฮะ นักทุนแต่ว่าตัวเซ็ตลบไป ห้า แต่ฟิวเจอร์ลบมา สิบสาม นั่นเองนะคะ ต้องตัดเดลต้าออกนะคะ ก็หมายความว่าเดลต้ามีอิทธิพลอยู่ประมาณ ห้า จุด ได้ค่ะ โอเค ลุ้นๆกันไปนะคะ ส่งท้ายปีใน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คุณจุ้ย
ครับ
มีบทเรียนและมีประสบการณ์กับเหตุการณ์ใน เซ็ต Index ประเทศไทยอย่างสุดยอด ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในช่วงสิ้นปีนี้นะฮะทุนนะฮะ ก็เฝ้ารอดูกันไปนะฮะ ก็ถือว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นความรู้ของนักลงทุนนะในยุคนี้พศนี้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ ค่ะ เลิกเล่น ที เอฟ เอส เอส ห้าสิบ ราคาแพงมากไม่ได้อะไรเสียเวลาซื้อหุ้นดีกว่า มีแต่กำไรปันผลรออยู่ โอ้ <laughs> คุณจุ้ย นักลงทุนนะคะ
ก็ ก็อย่างนี้ครับผมคือผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นเทรดทุกวันนะฮะ
ใช่
เอ่อหลักๆของเราเนี่ยมันคือคือเราต้องมองพอร์ตโดยภาพโดยภาพรวมนะหลักๆของเราเนี่ยก็คืออยู่ในหุ้นอยู่แล้วแหละนะฮะในแง่ของการลงทุนนะทีนี้เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนของพวกฟิวเจอร์หรือออปชั่นนะก็เอาไว้ป้องกันความเสี่ยงนะในกรณีที่เขาเป็นขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อพอเราเอาไว้ใช้ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โห
ค่ะ
trading กันทุกวันนะครับก็ก็แล้วแต่คนละกัน
ค่ะ อ่า ได้ค่ะ โอเค ส่วน ใครที่จะสู้ สามารถถือสถานะลองไปได้ในปีหน้าก็ถือไป แต่ถ้าถือไม่ได้ก็ ถอยออกมา
ถูกต้องครับผมซึ่งซึ่งส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่า เอ่อเนื่องจากว่าหยุดยาวตั้งตั้งตั้งหลายวันนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าระหว่างที่หยุดยาวนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้นะครับว่าเอ่อจะมีเคสผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง มากขึ้นหรือลดน้อยถอยลงอย่างไรนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสสูงนะที่ในแต่ละวันที่เรา หยุดเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะ ผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเปิดปีใหม่มาเนี่ยก็ก็ก็คือความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรียนตามตรงเลยนะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ไม่อยากให้ถือ position ค้าง นะครับเคลียร์ไปก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ปีหน้าครับผม
เพื่อ ความปลอดภัยและไม่ประมาทนะฮะถึงสำหรับทางด้านทีเฟก ไม่ประมาทเส้นทางข้างหน้ายังมองไม่รู้ว่าทางคืออะไรนะฮะ ก็ถอยออกมาก่อนดีกว่านะฮะ ได้ค่ะพี่จุ้ยถอยออกมาก่อนนะสำหรับ ที เอฟ ในตอนนี้ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วในส่วนของหุ้นถือข้ามปีไปใช่ไหมฮะ ตัว พี เอส แอล
พี เอส แอล นะครับล่าสุดอยู่ที่เจ็ดบาทหกสิบสตางค์นะฮะ stop loss ของเขาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดบาทสี่สิบห้านะครับส่วน trailing stop เนี่ยอยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบห้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะโดน trailing stop เหมือนกันนะฮะแล้วก็ พี เอส แอล เนี่ยเอ่อณช่วงสัปดาห์นี้ volatile เนี่ยก็อยู่ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำนะฮะลดความเสี่ยงนะด้วยการลด position นะอาจจะ แบ่งขายออกมาบ้างนะเนื่องจากว่าวันนี้เขาก็มีโอกาสโดน trailing stop
อืม แบ่งขายออกมาบ้าง อ่ะ ก็เคลียร์สถานะสำหรับท่านที่เทรดทางด้านฟิวเจอร์นั่นเองค่ะ ทองคำค่ะ คุณจุ้ยค่ะ
ครับสำหรับทองคำเองนะฮะก็ไม่ไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่นะฮะช่วงวันสองวันนี้ล่าสุด spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะฮะในส่วนของ dollar index เองนะฮะก็ยังคงลักษณะของการอ่อนค่านะครับในแง่ของกลยุทธ์นะฮะใน time frame daily เนี่ยขา long เนี่ย stop loss ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับส่วนการเทรดในภาพระยะสั้นนะ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยแนวรับ หนึ่งแปดเจ็ดหก ครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญนะก็ bias ฝั่ง long นะฮะ
ค่ะ
จุด stop loss ก็ให้ดูที่แนวรับเลยฮะหนึ่งแปดเจ็ดหกครับผม
หนึ่งแปดเจ็ดหก โอเค ทองคำค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ คุณจุ้ยค่ะ
ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะจดจ่อนะฮะโดน stop loss ด้วยเหมือนกันนะฮะก็คือในส่วนของค่าเงินบาทครับ
ยูเอส
ณราคาปัจจุบันอ่า
ดี
ยู เอส ดี Future นะฮะในส่วนของ spot price ณ ปัจจุบันอยู่ที่สามสิบบาทถ้วนครับ กลยุทธ์ของเรานะฮะอยู่ฝั่ง long ยู เอส ดี Future ประเด็นก็คือ stop loss เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาท เก้าสิบเจ็ดสตางค์นะซึ่งราคาแถวๆนี้นะฮะก็โอ้โหต้องบอกว่า เจ็บฉิวและหมิ่นเหม่อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยมีแต่ตัวหมิ่นเหม่นั่นเลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะโดน stop loss ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับ ยู เอส ดี Future ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คุณจุ้ยค่ะ อ่ะ ก็ <laughs> เคลียร์ position ปลอดภัยสุดใช่ไหมคะ คุณจุ้ยค่ะ
เห็นด้วยครับผม
อ่า แล้วก็เกมที่ว่านี้ก็เริ่มต้นกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นั่นเอง อ่า นะ ส่งท้ายปีสำหรับปีนี้ของคุณจุ้ยคือเคลียร์พอร์ตกันนะฮะ ในส่วนของฟิวเจอร์นั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะ ค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วคุณจุ้ยค่อยๆนะ ตอบตอบพี่นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีแห่งอะไรคะ ในมุมมองของคุณจุ้ย
โอ้โห คือต้องบอกว่าเป็นปีแห่ง ความผันผวนเป็นปีแห่ง พายุโหมกระหน่ำ นะฮะซึ่ง คำว่าพายุโหมกระหน่ำเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเป็นบทเรียนนะให้เราได้ ย่นย่อย่นย่อระยะเวลาในการเรียนรู้ตลาด market นะฮะโดยใช้ระยะเวลาอันสั้นนะก็คือเพียงแค่ ช่วงรอบแค่ปีเดียวนะก็สามารถทำให้เราได้รู้ถึงนะฮะสถานการณ์นะวงรอบนะของของตลาดนะได้ได้ดีทีเดียวนะผมผมมองเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าถ้าถ้ามองในเชิงบวกนะครับเป็นสิ่งที่เราได้รู้เพราะถ้าสมมุติว่าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเราอาจจะใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะอาจจะเป็นห้าปีสิบปีนะฮะกว่าจะ ได้มาเรียนรู้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะผมเชื่อว่านะทุกคนเนี่ยนะจะต้องจดจำคำนี้ไว้นะก็คืออย่าประมาท อย่ามั่นใจจนเกินไปเพราะนะฮะ วิกฤตนะฮะต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่คาดการณ์ไม่เดาแต่เราเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะครับอย่างไรก็แล้วแต่เราก็จะอยู่รอดในทุกๆสถานการณ์ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ปีแห่งการเรียนรู้ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งอะไรคะ
ก็เอาความรู้นะฮะที่เราได้เรียนรู้ในปีหกสามนะฮะเอามาปรับใช้ในปีหกสี่เพราะว่าในแง่ของความผ่อนผันผวนนะผมเชื่อว่ามันก็ยังคงอยู่นะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มากนะเท่ากับปีหกสามนะแต่ผมเชื่อว่า ความผันผวนนะที่จะเกิดขึ้นของปีหกสี่เนี่ยจะสามารถทำให้เราอยู่กับตลาดได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ปี หกสี่ ปีแห่งการเติมเต็ม ปีแห่งการแก้ไข นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณจุ้ยสำหรับปีนี้ที่เราอยู่ด้วยกันตลอดทั้งปีที่ผ่านมาและขอบคุณในทุกช่วงทุกจังหวะ ทุกเวลาที่คุณจุ้ยได้อยู่ร่วมกับนักลงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีมากๆครับ
ค่ะค่ะอ่ะนั่นก็เป็นข้อมูลของคุณจุ้ยจรุนเวชศักดิ์ศรีนะคะ ทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสริสฟิวเจอร์ต้องถือว่ามาแรงในวงการทางด้านฟิวเจอร์นั่นเองที่อยู่เป็นเพื่อนนักลงทุนในรายการ Business Line and Life นะคะ ก็หวังว่าในปีหน้าเราก็จะเป็นปีแห่งการนำการเรียนรู้ประสบการณ์อันสุดยอดของปี หกสาม ไปใช้ให้ได้ประโยชน์ แล้วก็สามารถยืนสู้กับตลาดได้ในปี หกสี่ นะ ปี หกสี่ เป็นปีแห่งการเก็บดอกเก็บผลจากวิกฤตที่ผ่านมาได้กันหรือเปล่านักลงทุนนะ ก็พยายามกันนะคะนักลงทุนว่าดอกผลที่เกิดขึ้นดอกแห่งความรู้ ดอกแห่งประสบการณ์นั่นเองนะคะ ผลที่จะได้นั้นก็เป็นผลที่ ความรู้และก็ความเข้าใจเช่นกัน และสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนผลนะคะค่ะ ดอกคือแห่งความเรียนรู้อ่ะมา